Socialcam เห็นอะไรแตกต่างบนหน้าฉันไหม
ประกันภัยให้เราเต็มที่จริงๆค่ะ
ขนตาปลอมนะจ๊ะ เป็นขนตาที่เบามากค่ะ กริซซี่แกรม เป็นขนตาทำจาก มิงค่ะ ขนมิง เบามากเลยค่ะ นี่แบบว่า อุ้ยเบาจริงๆค่ะ แตกต่างจากขนตานี้เป็นขนตา แล้วก็มีอีกสองคู่นะคะ อันนี้ สองคู่ใช่ไหมกิมจิรีส่งมาให้ สามคู่ค่ะ น่ะอยู่ในข้างนี้ก็กิมจิรีส่งมาให้นะคะ แต่คือว่า ยังไม่ได้ลองของกิมจิรีเลยค่ะ แต่ลองอันนี้ นางเบามากเลยค่ะ เหมือนไม่มีอะไรเหมือนแบบว่า ขนตามันช่วยจริงๆหรอ อยากจะรู้บอกฉันด้วย มันช่วยไหม ถ้าช่วยจะติด ถ้าไม่ช่วยจะไม่ติดอีกต่อไป บอกด้วย จริงเหรอ ช่วยไหม ช่วยหรือเปล่า ดูอย่างนี้ช่วยไหม
ก๊อตเพียวเร่พรุนสกัดเข้มข้นเยอะด้วยเนื้อพรุน
วิงมากเลยค่ะ อันนี้เป็นรุ่นอะไรนะ เดี๋ยวก่อน ไม่ มันไม่ได้บอกรุ่นค่ะ
ก๊อตเพียวเร่พรุนไทโยเต็มเต็ม
เออ ช่วยจริงไหม ช่วยจริง บอกด้วยนะ จะใส่ ถ้าไม่ช่วยจะไม่ใส่เลยขนตา โอเคนะ บาย ช่วยไหม